สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวานนี้มีข่าวดังนะครับคดีบาสมีดคู่เด็กหนุ่มวัย 22 ปี นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วจำได้ไหมครับเด็กหนุ่มคนนี้อ้างว่าไปทะเลาะกับวัยรุ่น หลังจากนั้นวัยรุ่นยกพวกมาบุกถึงหน้าบ้านโยนสิ่งของเข้าไปในบ้าน ท้าทายกันไปท้าทายกันมานะครับ นายบาสมีดคู่และถือเอามีดสองเล่มหรือมีดคู่เดินออกจากบ้านไป แล้วไปไล่แทงพวกกลุ่มวัยรุ่น ตายไป2 ศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วรายการดังทางทีวีก็เอาไปออกรายการ มี นักกฎหมายคนดังๆเยอะแยะมากมายนะครับก็แสดงความคิดเห็นว่าการที่นายบาสไปฆ่าคนตาย2 ศพบาดเจ็บสาหัส1 คนนั้น เป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย นะครับ ผมเองก็ไปร่วมในรายการดังทางสถานีโทรทัศน์ช่องดังกล่าว นะตอบโต้แสดงความคิดเห็นต่างจากทนายความดังๆทั้งนั้น <coughs> นะครับ ผมยืนยันมาตลอดว่าคดีของนายบาสนั้นไม่ใช่การป้องกันตัวเพราะการป้องกันตัวนั้นจะต้องมีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้การที่มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้าน แล้วมาทำร้ายเราแล้วเราฆ่าเขาตายอย่างนั้นเรียกว่าการป้องกันตัวเพราะบ้านหรือเคหสถานนั้น เป็นที่อยู่ส่วนตัวของเราเราไม่จำเป็นต้องหลบหนีศาลฎีกาตัดสินไว้หลายคดี ส่วนการที่เราวิ่งออกนอกบ้านไปถือมีดถือปืนออกไปแล้วไปฆ่าเขาตายไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ไปฆ่าคนตายได้ ซึ่งผมยืนยันมาตลอดและผมน่าจะเป็นทนายความคนเดียวที่ยืนยันว่าการกระทำของนายบาสนะมีดคู่นั้นไม่ใช่การป้องกันแต่เป็นการฆ่าคนตายและการทำร้ายร่างกายนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้ศาลอาญาธนบุรีถ้าผมจำไม่ผิดตัดสินเรียบร้อยแล้วว่านายบาสมีความผิดตามที่ผมติดตามข่าวนะครับจำคุก13 ปี 6 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารนะครับอย่าหลงเชื่อกระแสโซเชียลมากเกินไป บางครั้งเรื่องในโซเชียลกับเรื่องในความเป็นจริงนั้นไม่เหมือนกันเชื่อผมนะจากทนายเดชาเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ